แค่ฟัง Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จากดานัทและเมทัศน์นะครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะเอ่อพอดีคุณอ้นกับคุณปลาขอให้ช่วยเขียนเหตุผลที่เลือกหนังสือเล่มนี้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญด้านนี้เลยนะคะ
เดย์ เดย์อยากอวยพรอะไร ว่ามาเลยเดี๋ยวพี่เขียนให้
อืม ผมสงสัยมาตลอด ว่าทำไมพี่ถึงแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้ผม พออ่านไปครึ่งเล่ม ก็พอเข้าใจแล้ว ยังไม่รู้ว่า ตอนจบเป็นยังไง แต่มีในแบบเดย์เนี่ย ก็จะลองหาตอนจบของตัวเองดู มีหลานไวๆนะจาน อยากเลี้ยงหลานแล้วอะ
เดย์ เดี๋ยวเดย์เซ็นตรงนี้นะ
โคตรวัดใจเลยว่ะ
เอาน้อย
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ เยี่ยม
อ้าวน้องหมอกน้องเดย์
อ้าวพี่ปา
อ้าวป้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะที่มา
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มาได้ไงวะเนี่ยไม่นึกว่าจะมา
มาสิโอ้โห
ถึงว่า
อ้าวสิงหา
เออนี่นี่ของขวัญงานแต่ง
มึงเอาอะไรมาเนี่ย
วาย
เฮ้ย
ลักลักมาจากที่โรงแรม
เอา นี่นะนี่นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไป น้องเดย์น้องหมอกอันเนี้ยเพื่อนซีพี่ปาเขา ไอเนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมในเมือง สนิทกันไว้เผื่อได้พักปี
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหมไปไหมไปนั่งกันไหม
ไปไปไปเอาของมายัง
เออ
วางไว้ตรงไหน
ไปนั่งกันดีกว่า
ไป
ไปกัน
ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราด้วยนะคะ แม่ช่างเป็นคู่ที่น่ารักเหมาะสมกันจริงๆเลย เห็นว่ารักครั้งนี้ง่ายมากๆไปเจอกันได้ยังไงคะ
ผมเจอกับปลาเขาตอนที่เขามาเป็น guide runner ตอนวิ่งครับ แต่จริงๆเนี่ยต้องขอบคุณ Tinder ครับ ที่ผลัดให้เรามาเจอกัน <laughs> ผมตกหลุมรักเสียงของเขาครับ รู้สึกว่า อยากจะได้ยินเสียงตลอดชีวิต
โอ้ เวอร์มากค่ะจะบอกว่าจริงๆแล้ว ปาแอบดัดเสียงค่ะ <laughs> เห็นเขาหล่อกลัวเขาจะไม่ชอบเราเหมือนกันก็เลยแบบอยากทำเสียงสวยๆไว้ก่อน
แล้วความรักมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะปลา
อุปสรรคเหรอคะ คนอาจจะคิดว่าการที่เขามองไม่เห็นเนี่ยเป็นอุปสรรคของคู่เราใช่ไหมคะแต่ว่า จริงๆแล้วอุปสรรคที่แท้จริงคือ เขานอนกลนค่ะ <laughs> ทุกคืนเลย แต่ก็เข้าใจนะคะที่หลายๆคนบอกว่าการที่เรามาคบกับคนตาบอดเนี่ยเราต้องเป็นคนมาดูแลเขาหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอ้นเขาดูแลตัวเองได้ดีมากๆอยู่แล้วค่ะ บางทีเขาเป็นคนดูแลเราด้วยซ้ำความรักของคู่เราเนี่ยก็เลยเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มาช่วยประคับประคองให้ชีวิตคู่ของเราเท่านั้นแหละค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราอีกครั้งด้วยนะคะ
อร่อยไหมเด
อร่อยพี่
จริงๆแต่ละอันมันมีชื่อเรียกด้วยนะคือเชฟเขาตั้งโดยที่แบบจีพี่ก็ต้องอนุมัติก่อนแหละแต่อย่างแบบเช่น
โอ้โห
มึงนี่มันขี้โม้จริงๆเลย
พี่หมู
โคตรโม้
เนี่ยพี่เขาเพิ่งบอกผมมาว่าอาหารงานแต่งจานเนี่ย มันจากโรงแรมเขาหมดเลยนะ
โอ้โหก็คืออร่อย
ใช่ อร่อยสิ
โอเคโอเคได้ได้ได้อร่อยก็อร่อย
เออ
ว่าแต่ เพื่อนงานแต่งจานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มสวนั่นเลยอะ
แซวเหรอน้อง
แต่น่ารักดี
สูงวัยนิดหน่อยเอง เพื่อนแม่พี่อะ ป้าเพนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ใครสนใจจะออกไปเต้นลีลากับแก๊งสวบ้างไหมจ๊ะ
นั่นไงโดนเลย
เอาหน่อยไหมวัยรุ่นวัยรุ่นเดียววัยรุ่นหมอกเอาหน่อยไปดิ
ไป
เออ
เอไปไหม
ไปเลย
ไปไหม
ผมเต้นไม่เป็นครับ
ได้ ได้ไม่ต้องห่วง
ไปเลยไปเลยน้องเมย์
ไป
ฝากด้วยนะคะป้าเพน
จ้าจ้า
สู้ๆนะ
สนุกแน่สนุกแน่
ไหนดูสิเขาชมหน่อย
เธอบ้างไหม
มาดิ เฮ้ยเต้นไม่ตรง pattern นะ
แต่เต้นกับป้าคนนู้นนะไม่ได้เต้นกับเรา
เต้นเก่งกว่ามึงอีกว่ะ
ขอบคุณเหล่าสวทุกท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมดูแลต่อเองครับป้า ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สนใจเต้นกับพี่สักเพลงไหม สุดหล่อ
ก็ ถ้าพี่มีอายที่ต้องเต้นกับผมอะ
แค่คืบเท่านั้น ฉันให้งงงันไม่กล้า เอ่ย พบกันทุกวัน กับสามชาย แต่ยังไม่เคยจะเอ่ยบอกรัก แค่คืบเท่านี้ น้ำใจไมตรีมีให้ตระหนัก ฉันไหนจึงเหมือนคนไม่รู้จัก หวั่นใจนักรักแท้หรือเทียมไม่เยี่ยมอำพราง หลงรักเงาจนเศร้าดวงใจ ขออย่าเมินให้ จิตใจต้องมองมางรักด้วยใจพักรักด้วยใจสว่างทุกสิ่ง ทุกอย่างจะกระจ่างสายตา แค่คือจริงๆ หลงรักเงาจนเศร้าดวงใจ ขออย่าเมินให้ จิตใจต้องมองมา รักด้วยใจสว่างทุกสิ่งทุกอย่างจากกระจ่างสายตา แค่คือจริงๆแค่คือ จริงๆเหมือนผีมาสิงอยู่ใน อุรา
ชอบเพลงนี้ไหม
จำใจที่ปากฉันไม่กล้า
แล้วพี่ล่ะ
เอื้อนเอ่ยวาจา
ความหมายดีนะ
รักเธอ
พี่รู้ไหม ว่าเพลงชื่ออะไรอ่ะ
แค่คือ
ใช่ แค่คือ
แค่คือจริงจริง
เก่งมาก
เก่งมากลูก
ขอบคุณครับ
เด
ครับ
นี่พ่อเอง จำพ่อได้หรือเปล่า
พ่อ
ว้าว นี่เดย์เล่นเองเลยเหรอเนี่ย
เปียโนมันเล่นเองได้มั้ง
ผมรู้เนี่ยว่าแฟนพี่เก่งขนาดนี้ ไหนเล่นให้พี่ฟังอีกเพลงดิ
โอ้โห เรื่องอะไรอ่ะ
อืม นี่อุตส่าห์เอาของโปรดมาให้เลยนะเนี่ย
อืม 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 เฮ้ย โอ้ย ขี้โกงอ่ะ อ่ะ เล่นให้หนึ่งเพลงก็ได้ ไหนอะ รางวัล
อ่ะ ที่จริงอ่ะพี่เอามาให้กินเฉยๆรางวัลของจริงอ่ะอันนี้
พี่หมอก ทำอะไรเนี่ย
ไม่มีคนเห็นพี่ดูแล้ว
ทำอะไรข้างบ้านเลย
วันเนี้ยเราว่างหนึ่งวันเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวอยากไปเที่ยวไหนอะ
ได้ไปดู Last Twilight ของจริงยัง
คืออะไรอ่ะพี่
ก็ไอ้ปกนิยาย Last Twilight อ่ะที่เป็นรูปภูเขาสวยๆอ่ะเขาถ่ายที่เขาไปหาอำเภอติดกันนี่แหละเขาว่าของจริงอ่ะสวยกว่าในปกนะ
พาผมไปดูภูเขา Last Twilight ได้ไหมอ่ะ นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมแล้วก็ได้อะ คืนนี้มีอีกอย่างอะ ที่ผมอยากทำเป็นครั้งแรก
แค่ บเท่านั้น ฉันให้งงงันไม่กล้า เอ่ย พบกันทุกวัน กับสามชาย แต่ยังไม่เคยจะเอ่ยบอกรัก แค่คืบเท่านี้ น้ำใจไมตรีมีให้ตระหนัก ฉันไหนจึงเหมือนคนไม่รู้จัก หวั่นใจนักรักแท้หรือเทียมไม่เยี่ยมอำพราง หลงรักเงาจนเศร้าดวงใจ ขออย่าเมินให้ จิตใจต้องมองมางรักด้วยใจพักรักด้วยใจสว่างทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างสายตา แค่คือจริงๆ